อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ ผม Grammar_VI และ Jinkung ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มารายงานเกี่ยวกับการอัปเดตของ
เซิร์ฟเกาหลี
เซิร์ฟเกาหลี ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนั่นเองนะครับ
ครับวันนี้ก็เซอร์ไพรส์กันอีกแล้วนะครับ
อือฮึเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเนาะ
เดี๋ยวก่อนอ่ะเดี๋ยวอ่าก่อนจะเริ่มคลิปนะ ผมขอพูดอะไรหน่อยนะ เห็นมาหลายเห็นมาเยอะแล้ว
อืม
ทั้ง
อืมได้
ในคลิปของคุณแกมและของผมเองนะ คือคุณคิดว่าผมไม่อ่านคอมเมนต์แต่อ่านคือผมอ่านคอมเมนต์คุณนะแต่บางครั้งผมไม่ตอบเพราะอะไรเพราะมันงี่เง่าถูกไหม
อืมก็ใช่
คือตอนนี้ฮะคอมเมนต์ที่เราเจอกันบ่อยมากก็คือสมัครเซิร์ฟเกาหลียังไง
สมัครยังไงครับ ขอลิงก์โหลดเลยครับ อย่างเงี้ยเออ
ขอลิงก์โหลดหน่อยครับเว็บอะไรครับอะไรเงี้ยซึ่ง แล้วก็มีไอ้พวกเม้นต์งี่เง่าอีกซึ่งผมไม่อยากพูดถึงมันนะ
อือฮึ
อ่าอันนี้เราไม่ได้ประจานนะแต่เรา
อืม จริง
คืออันนี้เราใช่อันนี้เราไม่ได้ประจานนะแต่เราขอพูดนิดนึง
เยอะ ไม่ไหวจริงๆอ่ะเออมันเยอะอะทุกคลิปเลยอ่ะ
คือ อ่า งั้นผมขอประกาศตรงนี้เลยนะแล้วผมจะไม่พูดอีกแล้วต่อไปนี้ถ้าใครมาเม้นอะไรอีกผมจะไม่พูดอีกแล้ว ว่าเซิร์ฟเกาหลีสมัครยังไง
อืม
ผมบอกเลยว่า ตอนนี้สมัครไม่ได้แล้วต้องซื้ออย่างเดียวแล้วผมกับคุณแกมเนี่ยสมัครก่อนที่มันจะเปลี่ยนระบบ
ใช่
โอเค
อืม
จบเคลียร์นะ
แค่นั้นแหละ
โอเคมาโอเคฮะวันนี้ก็
โอเคต่อเข้าเรื่อง
โอเคมาต่อวันนี้เราอ่าเดี๋ยววันนี้เขาอัพปืนแคปมาสองตัวนะฮะเราไปดูพาไปดูปืนแคปก่อน
โอเค
เดี๋ยวเพิ่งโอเคไป
เข้าไปดูกันเลย
อันแรกก็อันนี้สองตัวเห็นเลยเป็น Rifleman ทั้งคู่นะฮะอันแรกเป็น
ใช่
อาร์ เอ็กซ์ สี่ Medusa
อือหือโดนยิงแล้วแข็งเป็นหินนะครับแหม่ไม่ใช่อะ
เฮ้ยกูหลุดแป๊บหนึ่ง
เอาหลุดโอเคกลับเข้ามาดิกลับเข้ามา
พาร์ท หนึ่ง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 
โอเคก
โอเคโอเคเชิญเชิญเชิญ
ูชัวร์แล้วกูชัวร์แล้ว
โอเคฮะเราเอามาดูต่อ M อาร์ เอ็กซ์ สี่ Medusa นะก็ลายสีเขียวดำๆแนว Medusa เป็น
อือหือ ซูมให้เห็นเลยอะว่าเป็นยังไง และอีกปืนหนึ่งก็
อ่ะ
CZ แปดศูนย์ห้า BREN A หนึ่ง
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็เคยมีอยู่แล้วล่ะแต่มันอยู่ในรูปของการ
ใช่
Golden Box ซึ่งจำหน่ายหน้าเว็บ
อ่าปืนนี้ขอเจาะจงนิดนึงนะครับ CZ แปดศูนย์ห้า
อือหือ
Bren นะฮะเป็นปืนใหม่ของที่กองทัพเช็กผลิตขึ้นมาทำขึ้นมาเมื่อไม่นานเมื่อปี
ใช่
สองพันสิบเอ็ด นี่เอง
อือหือ
คือกองทัพเช็กมีแผนใช้ปืนนี้เป็นเป็นอาวุธประจำกายใหม่ทั้งหมด
อืมเปลี่ยนทั้งรูปใหม่เลย
ตอนนี้ก็เร่งผลิตอยู่ ตอนนี้ก็เร่งผลิตอยู่แล้วก็มีบางประเทศที่ซื้อไปแล้ว
ซื้อไปแล้วประเทศอะไรบ้าง
ก็มีที่ได้ข่าวนะก็จะมีแบบเม็กซิโก
อือหือ
เอ้ยไม่ไม่ใช่เม็กซิโกอียิปต์เออมอนโดวาและมอนโดวาแล้วก็ตอนนี้รัฐบาลอินเดียก็มีแผนที่จะซื้อเหมือนกัน
อือหือ คือเอาต้นแบบสกามาทำดัดแปลงใหม่อะดิ
คืออ่ารูปร่างนะผมพูดตรงมันคล้ายๆสกาผสม จี สามสิบหก อะแต่ระบบข้างในผมไม่
อืมใช่พันท้ายคล้าย
แล้วแต่คือระบบข้างในผมไม่แน่ชัดเพราะผมไม่เพราะผมคือไม่ได้ติดตามมาก
ๆในเนี้ยไม่ใช่บูพับแน่นอนไม่ใช่บูพับ
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยเรามาดู อาร์ เอ็กซ์ สี่ Medusa กว่าว่า status มันจะต่างจาก อาร์ เอ็กซ์ สี่
ราฟิน
Kraken หรือเปล่า ต่างครับต่าง
ต่างคือ มึงดูดิระยะห้าห้า
เขาแต่งได้นะแต่งได้แต่งได้
ฮะเดี๋ยวแต่งได้เหรอ
เมดูซ่าแต่งได้ดูสิดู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 
โอ้โห
เอาละเอาละ
แต่งได้แค่สองอย่างคือไกลกับท่อนะ
ขอดูนิดนึงนะ อ่า ไกลมีอะไรบ้างก็เออตามแบบตามแบบ อาร์ เอ็กซ์ สี่ เนอะ
ยิงแรงกว่าเชื่อดิมีแสงท่อแรงแรงบวกสี่อ่ะ
โอ้แรงบอกสี่เลยอะ แล้วก็มีไกลอีกครับก็โอเค
อืม
เออของเล่นใหม่ครับของผ่านตังใหม่
ของดูดตังครับก็เดี๋ยวแบบนี้ก็ต้องออกไปดูข้างนอกว่ะเพราะอยู่ในนี้ไม่ได้
ไป นี่อะไรเอ่ย
มันคือ Fortune Star นั่นเอง
ครับอันนี้
คือมันมีลักษณะคล้ายกับเออ
เมกะแคปซูล
ใช่ใช่เมกะแคปซูลแต่
แต่ว่าคืออันนี้จะไม่ใช่เป็นหมุนสล็อตนะฮะเขาจะสุ่มเปิดแบบเป็นป้ายอะ
สุ่มมันจะหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างที่เห็นเนี่ย
ใช่ ซึ่งของรางวัลแจ็คพอตก็คือ
แล้ว
ดี เอส อาร์ หนึ่งลายงูนะฮะ
ซึ่งซึ่งเจ้าเนี่ยเพิ่งเถียงกันเมื่อวานเนี่ยว่ามันจะมาไหมวะมันก็มาจริงๆ
คือพอมันไม่มาเท่านั้นแหละไอ้พอไม่ไม่สิต้องต้องบอกว่าอะไรนะ
คือที่แรกมันก็ไม่มานะเว้ยแต่พอจะมาแม่งมาเลย
ถูก เออแล้วก็ มี ก็คือเขาเป็นรางวัลแจ็คพอตนะก็คือมีแค่
อ่ะฮะ
สองพัน คนเท่านั้นที่ได้ซึ่ง
จึงจึงจะได้มันและเป็นแบบโบนัสก็มีพีสามแปด
ตอนนี้เหลือแค่เก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ใช่
เอ่อมีดไอ้นี่เอ่อบูกัน
ซึ่งใครถ้าถ้าใครได้
และ
ดี เอส อาร์ หนึ่งเนี่ยจะได้ e โบนัสข้างๆเนี่ยด้วย
คือได้หมดเลยหรือสุ่ม
ได้หมดเลย
โอ้โห
น่าจะนะไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าน่าจะได้หมดเลย
แบบ อย่างนี้ก็ถาวรนะดิระเบิด เอ็ม หกเจ็ด อะอย่างเงี้ย
ไม่อันนี้ไม่รู้แต่ว่าได้ได้โบนัสข้างๆด้วยแน่นอน
อืม
อ่า
ซึ่งปืนต่างๆก็มีอย่างที่เห็นนั่นแหละ
ละ ลูกราคาหนึ่งครั้งก็หนึ่งพันเอ้ยหนึ่งหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยยูโรเอ้ยวอไอ้แคสเออ
วอน ถ้าถ้าแหมถ้ายูโรกูจะเหมาทั้งตู้เลย
<laughs> พี่พูดผิด
อ่าทุกปืนน่าจะถาวรเพราะมันไม่มีบอกจำนวนวันครับ
อือหือซึ่งมีสิบสามวันเท่านั้นที่เราจะกดได้
มาเราเรามาดูดีกว่าว่ามันมีปืนอะไรมั่งอันแรกไทแปดเก้าอะไรไม่รู้
แรกเลย จากซ้ายไปขวานะครับท้ายแปดเก้าอะไรสักอย่างนี่แหละ
แต่สวยทิว ห้า เค สอง
คิววีแซดแพนด้าเออหรือไทก้าเจ็ด
ครับ
เอ็ม สี่ หนึ่ง Black Tiger อันนี้ไม่แน่ใจว่าคือ Mark สามหรือ Mark สี่นะ
เออเหมือนกัน
อืมอันนี้และปืน Limited Edition ดี เอส อาร์ หนึ่งเค
ใช่
ทู Ammo Tiger แน่นอนว่าต้องเป็น White Howling แน่นอน
นะเอ้ยไม่ใช่ไวโฮลิ่งเป็น เค สอง เอ้ยเป็น เค สอง มอดหนึ่งอะ
เคสองมันหนึ่งเหรอ
ใช่มอดหนึ่ง
อ๋อ เออเนาะ เอ เอฟ ดับเบิลยู สามสามแปดอะไรไม่รู้ เอฟ สองพัน Maverick และกาลิมาเดอะคาซึ่งเซิร์ฟไทยเราเพิ่งมีกาลิมาธรรมดาเอง
ใช่ก็มันบวกกระสุนทุกปืนเลย
สามนัด
เหมือนแคป
เยอะกว่าไอ้นั่นอีกแมกกาซูน
คือมันบวกกระสุนเหมือนเมกะแคปซูลถ้าสงสัยคงจะเป็นแบบเออระบบใหม่อะ
อือฮึ
เออเนาะ
อืม
ก็สิ่งที่ผมเล็งไว้คือสามสามตัวบน
อือฮึ
อยากได้มาสามตัวบน ดี เอส อาร์ ช่างมันผมไม่เอาอยากได้สามตัวบน
อืม
ดี เอส อาร์ ก็งั้นแหละเพราะว่าผมมี เอ็ม สี่ สิบ ไปห้าผมไม่แคร์
อือฮึ คือเซิร์ฟเกาหลีกับจีนต่างกันนะ เกาหลีต้องสุ่มแต่จีนอะ ตั้งเลยใครมีเงินหนามึงเอาไปเลยเงินมาของไปจบ
ถ้าทางจากเกาหลีตัวนี้จะไม่ได้ทำเองเกาหลีไม่ได้ทำเอง
ก็ใช่ของจีน
ใช่ อยากได้ไทแปดเก้าอ่ะเคยลองเคยหยิบคนอื่นมาใช้แล้วดีมาก
อืม อ่ะฮะปืนนี้ดีจริงน่าจะมีท้ายหกสี่ดีว่ะปืนสองปืนนี้ก็คู่กันด้วย
ดีมาก ใช้หกสี่เคยมาเมกาแคปซูลแล้วแต่ตอนนี้ไม่มา
ไม่มีแล้ว
ตอนนี้ไม่มา
เออมันเป็นของคู่กันเลยนะท้ายแปดเก้าท้ายหกสี่
เอฟสองพัน A ตัวนั้นสวยตัวสีแดงเนี่ย
อืมสวยกว่าแบบเนวี่แดดอีก
อืม
โอเค
โอเคเรามาเดี๋ยวผมได้ CZ แปดศูนย์ห้ามาเราไปดูกันดีกว่าปะ
โอเคเดี๋ยวก็นะขอเวลาสร้างห้องแป๊บหนึ่ง
สอบกัน สร้าง โอเคสร้างเลยสร้างเลย
เดี๋ยวปิดฟรีจอยตามมาเลยไม่ได้ตั้งพาร์ทอะไร
แหมเมื่อวานเราคุยสองคนคุยกันอยู่นะว่าแบบ คือตอนนี้กล่องโมซินไปแล้ว
อือฮึ
ปิวไปแล้วแต่ว่าคือตอนเราคุยกันอยู่ว่าเอ้ยมันต้องมีอะไรต่อแน่เลยวะตอนแรกคุณแกมก็ไม่เชื่อนะ
อืม เออก็ดู ไปไปไว้ดูไว้ว่าเราโดนแดกไปเท่าไหร่ คือโดนแดกไปสองร้อยหกสิบสองวันน่ะ
ให้เออคุณแกมเขาผมเอาแค่กล่องเดียวแต่คุณแกมเขาเอาไปไม่รู้กี่กล่อง
คือแค่เอาถาวรสักชิ้นหนึ่งก็ดีแต่นี่ไม่ได้เฮอะไรเลย
เอาเถอะ
เออกดกดกด
เอามา
อืม
เขามีของต่อเนื่องกันเลยนะครับเนี่ย
อืมคือแบบไม่ให้พักไม่ให้พักเก็บตังค์อ่ะเออ
ถึงแม้จะไม่ใช่หน้าเว็บก็เถอะ
อืมฮึ
แหม่ นี่เทียบกับเซิร์ฟไทยดิ
เอ่อ The ยังเป็น The Box ตามเคยแต่ได้ข่าวว่าวันที่ยี่สิบก็จะเอาออกละ
ใช่
อืม
ที่สิบก็คือพรุ่งนี้ไง
เออใช่
อันนี้เกาหลีเขาอัปเดตตัดหน้า
อืมฮึเฮ้ยแต่ยี่สิบไทยอัพเยอะนะแต่เปอร์เซ็นต์สูงมากที่จะโลกไทยเดินแดก
เลื่อน เลื่อน
อืม
โรคเลื่อนกำเริบ
อือฮึ
อันนั้นคือโรคประจำตัวของ เอ เอส เขาซึ่งเราก็ไม่อยากพูดถึงเท่าไหร่
โอเค คือก็ไม่ได้เล่นเซิร์ฟไทยกันละ
เอ่อเซิร์ฟไทยได้ข่าวคุณแกมลบไปแล้วนี่
อืมลบ uninstall ไปแล้ว
<laughs> ผมยังเก็บไว้นะผมยังเก็บไว้เพราะว่าตอนนี้ผมยังพูดตรง
รอ Oriental Red
ยังไม่ได้ รู้ป่ะตอนแรกมันส่งเมลมาบอกขอทำการตรวจสอบห้าวันตอนนี้เพิ่มเป็นสิบห้าวันแล้วมันเพิ่งส่งมาเมื่อสองวันก่อนเนี่ยโหแม่งเอ้ย
หนีตายคนหนีนี่
เออ
ให้เสียงภาษาไทยในวันละลิตร
โอเคมา
เออ
เสร็จยัง
โอเคกำลังเข้ามาเข้ามาละ
เออเนี่ยนี่นี่นี่
ที่ปืนที่ผมถืออยู่เนี่ยคือไม่ใช่ เอ็ม สี่ Mark สาม เหมือนเซิร์ฟไทยนะมันคือ เอ็ม สี่ Mark สี่ใช่และ
แต่เขาเขาไม่เขียนมาร์คเซียเขาไม่เขียนข้างหลัง
เอ เค สี่สิบเจ็ด Mark สี่ Neon
ใช่
โอเค
ดูปืนนี้นะ
อืมนี่คือหน้าตาเจ้า
รูปร่างเหมือนเดิมอ่าอันนี้เราเคยเราเคยเก็บเขามาลองกันแล้วเมื่อหลายเดือนก่อน
อือฮึ
โอเคไปหา
นิ่ง มากจริงๆ
ไปหากล่อง อาร์ พีจี
โอเควิ่งไปเอา
ดีกว่าไป
อาร์ พี จี กันดีกว่า
นั่นไงตรงนั้น ปืนรูปร่างสวยผมชอบ
อือฮึ
แต่น่าจะแต่งได้สักหน่อยนะแม่
อือฮึ
แต่งไม่ได้เลยอีกแล้ว อันนี้เป็นแคปยูโรนะฮะ
อือฮึ
เมื่อก่อนเยอะเป็นสีแดงแต่ตอนนี้มันมาเปลี่ยนสีฟ้าแล้วเอาไป
อืม
แล้วหนึ่งเดี๋ยว respawn กัน ตรงกลาง
เดี๋ยว respawn ไปเลย
โอเค
ไม่ได้ใส่แม็กเพิ่มเหรอเนี่ย
ใส่อ้าวไม่ใส่เอ้ยไม่ต้องกลัวหมวดนี้มันเพิ่มกระสุนเองอยู่แล้ว
อ๋อฮะ
เดี๋ยวตรงไหนดี
ตรงไหนก็ได้ที่มีกล้องนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้มอง
เอาที่มันเห็นชัดๆอ่ะอย่างนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
ตามมาตามมา นี่ไงนี่ไง อันนี้อ่าผมขอลองก่อนนะลบหน่อยลบหน่อย อันนี้กดค้างก่อนนะ
อือฮึ
ครับจะเห็นได้ว่าคือปืนนี้ก็ไม่สายข้างนะ นิ่งพอสมควรแต่ว่าจะมีข้อเสียก็คือเป้าจับบานค่อนข้างเร็ว
อ่าฮะ
แต
บานง่าย
่แต่ว่าฮะ
เออ จำได้นะว่าก่อนหน้าเนี้ยมันพับศูนย์เล็งไม่ใช่เหรอ
เหรอ เออใช่ว่ะ
เออจำได้
ตอนนี้มันกลางแล้ว
อืมพับขึ้น
ก็ก็เหมือน เอ ไอ เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์อะ
เออใช่ เมื่อก่อนพับตอนนี้เปิด
อ่าเออ อ่ากลับมาต่อนะ คือถึงแม้เนี่ยเป้าจะบานแต่ว่ามันบานไม่เยอะครับ
อืมไม่เยอะ
คุณแกมลองดิ
อืมบานง่ายจริงๆแต่ก็กระสุนเกาะกลุ่มนะ
ลองลองกดค้างดิแต่กระสุนเป้ามันบานแต่ว่ามันบานนิดเดียว
อ่าฮะ อืม
อ่า
ขีบข้างด้วย
มาลองลองคุมกันเราเราเราลองคุมกันหน่อย
อืม
ก็เกาะกลุ่มดูก็ไอ้เกาะกลุ่มดีเออ
อืม
นะต่อไปนั่งยิง
ลองเล็งยิงบ้างดิ
เล็งเหรอได้ นี่เล็งแบบกดค้างเลยนะ
เป้าเป้าบานใหญ่มาก
ก็ก็ถ้าเล็งก็กดทีละนัดสองนัดนะฮะนั่นแหละ
อืม
ถ้านั่งยิงคุมก็สบายเลย เนี่ย อย่างเงี้ย ปืนดีอะปืนถือว่าเป็นปืนดีปืนหนึ่งที่ผมชอบนะ
อืม ผมวันนี้ผมก็ขอไม่รีวิวอะไรดีกว่าเพราะแค่มาอัปเดตเฉย
วันนี้คือเราอาจจะพามารีวิวนิดนึงเพราะว่าเราวันนี้คือของที่ได้มาน้อย
อืมใช่
ไว้รอเดี๋ยวให้เราไปสุ่ม E
กำลังทรัพย์ยังไม่มี
ใช่ไว้เดี๋ยวรอให้เราไปสุ่ม E นั่นน่ะ E อะไรวะ Fortune Star
คือส่วนตัวนะเซิร์ฟเกาหลีอ่ะของดีมันจะมาตอนที่พวกเราไม่มีตังค์อ่ะ
ก่อน ทุก
เออ
เอ้ยไม่สิ ต้องพูดอย่างนี้เขามาตลอดมาจนเราตังค์หมด
อือหือ
แรกๆคือนั่นไงกล่องโมซินตังค์หมดอ่ะดีพอหมดไปกับนู่น
เออ
อันนี้มาอีกแล้ว
อือหือ
แหมไม่ไม่ให้เวลาเก็บตังค์หน่อยเลย
เออ
<laughs>
เนื่องจากวันที่สิบแปดที่ผ่านมาก็ได้ประกาศเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ YouTube
ใช่
เราก็ไม่กลัวแล้วครับเพราะพวกเราไม่ได้ทำผิดอะไรเนาะ
ไม่ใช่ เราไม่ใช่ YouTube Partner
อืมฮึ
อย่างผมไม่เคยไปก๊อปคลิปใครมาแล้วมา re-upload ไม่เคย
ใช่
ผมทำเองหมด ถึงแม้จะทำได้ดีไม่ดีผมก็ทำเองนะ
อือฮึ
อยากจะขอเตือนนะ
แล้วก็ยังยืนยันนะครับทำต่อไปครับทำไปเรื่อยๆ
ก็อยากจะขอเตือนคนที่
แล้วกว่าเทอมเนี้ยแม่งจะปิดแต่แหละ
อยากจะขอเตือนคนที่ อ่าไปดูดคนดูดคลิปคนอื่นแล้วมาอัพต่อนะฮะว่ากรุณาอย่าทำ
อือฮึและตอนนี้เวลามันจะหมดแล้วเนี่ยรถถังเนี่ยดันให้ก่อนดันก่อน
เพราะ เอา เอา คือกรุณาคืออย่าทำนะครับ เพราะว่าถ้าเขาฟ้อง strike ขึ้นมา channel คุณอาจจะโดนปิดได้เหมือนที่พี่เบลิเฟอร์ทำไปแล้ว
โดนฟ้อง เออ ไม่ใช่แค่ปิดอย่างเดียวเราโดนหนักด้วย
พี่เบลิเฟอร์ทำไปแล้วตอนนี้
อืม
มีคนเอาไปอัพโหลดของพี่เขาอันหนึ่ง
อัพโหลดปุ๊บโดนปั๊บเลย
พี่แก strike เลย
อือฮึ
ก็เตือนว่าอย่าทำนะครับ ถ้าใครดูดลิงก์เราส่งคนไป ผมก็ไม่ปล่อยไว้หรอกนะ
อือฮึ
ถ้าผมทำได้ ถ้าผมมีอำนาจพอ ผมก็ไม่ปล่อยไว้หรอก โอเค ก็เสร็จเนาะ
โอเคมีแค่นี้แหละหมดเวลาสังงั้นอ่ะ
โอเค ออกกันเลย ออกกันเลย โอเค
ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย